Sira Studio ความสุขนั้นรออยู่ที่นี่ เสียงหัวเราะที่แสนเพลิดเพลิน ใจเธอร้องยินดี
วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Roblox กับแบบที่มีชื่อว่า Transformer Crossfire ซึ่งแบบนี้ก็เป็นแบบที่เราจะได้เล่นเป็นตัวละคร
Okay.
Transformer ทุกๆตัวเลย มีฝั่ง Autobot กับฝั่ง Decepticon แล้วเราเข้าไปเลยว่าตัวละคร Bumblebee รีบเข้ามาก่อนเพราะว่ากลัวเพลงลิขสิทธิ์ นี่ครับคือ Bumblebee Bumblebee คืออะไร Bumblebee นะครับ คือตัวละครนี้เป็นตัวละครฟรี แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือแซมนะ ตัวละครหนึ่ง ซึ่งเสียงเกมโคตรดังเลย เรายกรถได้นะ ซึ่ง skill ของตัวละครเนี่ยมีหลาย skill เลยก็คือมียิงปืน แล้วก็มีต่อย มีต่อยมีเตะ แล้วก็นี่คือป้องกัน parry อะไรประมาณนั้น ก็คือพุ่งไป ยิงพุ่งไปแล้วก็สามารถต่อยต่อได้ ก็นี่คือการจับนะจับสามารถจับสิ่งของได้หลายอย่างเลย แล้วก็อันนี้คือการเล็งปืนแล้วก็ยิง อันนี้คือการ reload กระสุน แล้วก็นี่คือ สิ่งที่ใครๆ ชาวแฟนของ Transformer ก็รู้ๆกันอยู่ว่าสามารถแปลงร่างได้ ซึ่งรถก็คือโคตรเหมือนในหนังอะ การแปลงร่างก็โคตรสมจริง ซึ่งแบบนี้ก็จะเป็น beta อยู่นะ คนสามารถเข้ามาเล่นได้ เกมนี้คือดีมาก ไม่ค่อย lag เลย แต่จะ lag ตรงหน้าล็อบบี้หน่อยนะ นี่แปลงร่างตอนที่ ขับรถอยู่ นี่แปลงร่างเลย เราจะใช้อันนี้นะถือดีกว่า เราสามารถกระโดดอะฮะ สามารถปีนได้ด้วย แต่นี้เราถือของไงก็เลยไม่สามารถปีนได้ ก็เกาะตามเรา เฮ้ยตอนนี้เจอเหมือนเจอ Decepticon เจอเรา Decepticon แล้ว ซึ่งเราสามารถใช้ปืนยิงพวกระเบิดแก๊สอะไรพวกนี้ได้ ไม่ก็โยนของให้มัน ระเบิดเอา ซึ่งที่ผมถืออยู่ก็คือเป็น เหมือนระเบิดเหมือนกันนะ ระเบิดไป ไหนอยู่ไหน ดูใช่ไหมดูใช่ไหม ตัวนะ ลืมชื่อละ แต่เหมือนออปติมัสเคยสู้กับตัวนี้อยู่ ตอนที่มันโผล่มากลางทาง โดนไป
Outstanding.
เยสมีเสียงออปติมัสด้วย ซึ่งถ้าเราอยู่ฝั่ง Decepticon เนี่ย มันจะมีเสียงของเมกาทรอนอยู่ ซึ่งเสียงของออ t ติมัสคือโคตรเท่ เราแปลงร่างเป็นรถแล้วก็สำรวจก่อน ซึ่งแบบนี้ก็จะมีเรดาร์อยู่ด้วย คือเรดาร์มันจะบอกว่าตำแหน่งของ Decepticon หรือว่าฝ่ายศัตรูอยู่ไหน เฮ้ยมัน เอ้ยไปไหนไอ้หนุ่ม ไปไหนไอ้หนุ่ม มามามาสามารถเปลี่ยนโหมดของรถได้ให้กลายเป็นแบบ โหมดแบบปืนยิงปืนนะทุกคน หลบแบบนี้เล่า ยิงแบบนี้เล่าโอ้ยไม่โดนแปลงร่างเป็น บินบินบินเหรอบินเหรอพี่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  ไปไหนพี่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  ไปไหน คน หรือโคตรแม่น Exceptional โอเค มาเดินประมาณนั้นแหละ ไม่รู้ว่าแปลถูกป่ะ ปาบิเลย นี่จะลองทดลองดูเลยตีโอ้โห ว้าว ปิวโอ้โห ตุยกระจาย นี่ เราเป็นบับเบิ้ลบีก็ต้องเอาสีมันพอเหมาะพอสมหน่อย เขาบอกพอสมคืออะไรวะ โอ้แบบนี้กว้างมากด่านนี้ไม่เคยเล่นด่านนี้ เอ้า ออโตบอทไปรวมตัวอะไรตรงนั้น มีตัวอะไรบ้างวะล่ะมีแซมไหมล่ะนี่คือตัวละครแซมโอ้โห หน้าโคตรเหมือน อันนี้ก็บีบับเบิ้ลบี เอ้ยแล้วมันไอ้มันหายเปล่า คุณแฮะ มันจะใช่หรือเปล่าโอ้โหปิวเต็มเลย โดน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  อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ยบับเบิ้ลบีเวอร์ชันสีม่วง ว้าวโจมตีอ้าวตายไปซะแล้ว อ๋อมันคือบับเบิ้ลบีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ exceptional พังตรงเนี้ย อะไรระเบิดวะนะ ถือว่าส่งตรงมาถึงนี่ ซึ่งก็ได้เล่นมาสักพักแหละ ได้ดึงแล้วแหละเกมนี้คือโคตรดุ เลยผมแนะนำเลยแบบนี้ แล้วก็ มันอยู่ไหนวะเนี่ย โยนไปเลยตูมระเบิดครับผม เดี๋ยวเพื่อนพูดว่ามันคือบั๊กเหรอ เอ้า เราไม่เห็นจำได้เลย ยิงเลยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงตัวสตาร์ครีมสตาร์ครีม สตาร์ครีมเลยสตาร์ครีมมาสตาร์ครีมเลย เอ้ยพี่ขึ้นไปไหนพี่ขึ้นไปไหนพี่ขึ้นไปไหนโคตรแม่นอะ เออมาดิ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 พี่ ออกมาดิมาดิมาดิตัวนึงอะตัวนึงอะเออ barricade barricade เราพังไปก่อนเลยเราพังไปก่อนเลย เอาดิมาดิมาดิมาดิ เฮ้ยหนีไปไหนอะหนีไปไหนอะ ทำไมอะลูกพี่เองไม่อยู่เหรอลูกพี่เองไม่อยู่เหรอเองมือขวาไม่เหรอ หรือสตาร์ครีม มือขวาเอกทรไม่ใช่เหรอ เอาไปไหนนะ โอ้ยโอ้ย สตาร์ครีมโดนไปอีกหนึ่งที เฮ้ย โอ้ยไปไหนไปไหนไอ้โดมไปโดม ไอ้โดมไปไหน โอ้ยขึ้นมาเลย นี่มาดิมาดิมาวิทยายุทธนี่โอ้ผมเคยเรียนวิทยายุทธมาก่อน
Outstanding.
เฮ้ย outstanding วะ ตูมเออสามารถเอออยู่บนนี้แล้วเออมันโคตรแบบ เออตรงนู้นเพื่อนตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นเพื่อนตรงนู้นตรงนู้น เจอเหมือนเจอ ถังวอนอะ เฮ้ย ก่อนอื่นแล้ว โอ้ยชนะแล้วเวลาหมดพอดี นี่เป็นสัญลักษณ์ออโตบอทแล้วก็ได้75เอเนจอน ทำไมมันหันหลังเยอะ เออเป็นอะไรดีเป็นดิเซปิคอน นี่คือ barricade นะทุกคน เราสามารถปลดล็อกตัวนี้ได้แล้วโอเคอันนี้พี่แกชื่อว่าอะไรวะ Bone Crusher ผู้บี้กระดูก ชื่ออย่างแปลกอ๋อนี่รถถังด้วยว่ะ แล้วก็อันนี้ไซเวย์ ตัวอะไรวะ ลืมละโอ้เพลงแบบโคตรคลาสสิกสตาร์ครีม เมกาทรอนโคตรเท่ โอ้ถ้ามีเวอร์ชันอีกร่างหนึ่งคือจะเท่มาก อ๋อดีแบล็กเอาท์อ่าฮะมีบิ๊ก มาสเตอร์ ซาวเวฟโอ้ยซาวเวฟอ๋อลากอันนี้ดีกว่าลากที่มันเป็น ดาวเทียมปะใช่ นี่ก็สีแดงเฮ้ยมีเวอร์ชันรถปะซาวเวฟก็มีเวอร์ชันรถน่ะ อันนี้พี่อ๋อรถไอ้ที่มันเป็น คาใหญ่ที่มันรวมร่างกันภาค 3ป่ะวะหรือว่าภาค2ไม่ได้ใจ ซื้อตัว ตัวนี้ดีกว่าโบนครัชเชอร์ อะไร เดี๋ยวเวลาทำลายร่าง ว้าด วิ่งเหมือนในหนังเป๊ะๆเลยสไลด์สไลด์ไปสไลด์มา เสียงโคตรเฮมา เอาไปลากบนรถสิโอ้ยพี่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  ถึงตบเลยเหรอมาถึงตบเลยเหรอ โอ้มันยิงทีละ ขาขาหลับเลย มันยิง ลองใหม่ อ๋อพี่หยิบให้แล้วนะ มา สแกนโอ้สแกนเจอไหม ขวาบนจะมีสแกนอยู่นะเผื่อบางคนไม่เห็น เนี่ยเพื่อนเราเดินดุ่มๆไปอยู่ เราวิ่งดุ่มๆไปอยู่ อ๋อยิงทีละหนึ่งยิงทีละหนึ่งเรายิงทีละหนึ่งไอ้นี่มัน อะไรวะ อ๋อเป็น shotgun มันยิง shotgun อ๋อ แก๊งอ๋อตัวที่มันโดนด้วยกระโดด ฉีกกลายเป็นโกโจไป shotgun shotgun เฮ้ยพรามด้วยพราม ออปติมัส เดี๋ยววะ เฮ้ยไอรอนไฮไอรอนไฮไอรอนไฮมาดิเอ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 าดิคนเล่นไม่เป็นอ่ะ โอ้ย มันชอบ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 อันนี้มันชอบ ชอบลุมเหรอชอบลุมเหรอพี่ชอบลุมเหรอ อาคาคาคาจะฆ่าไอรอนไฮได้แล้ว โอ้ลุม เอาไป shotgun shotgun ซัดด้วยต้องยิงใกล้ๆกันอ่ะ โอ้พี่ก็เกินไป เอาไปแบบนี้เหรอ อ๋อยิงเป็นจรวด พรามพรามพรามมาสิโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมาคู่เลยมันมาคู่เลย มาดิพรามตายไหม อ้าคาคาคาโดนพรามฆ่าอีกแล้ว เป็นบริเคดปะ บริเคดมันน่าจะดูยิงได้รวมอ่ะเพราะมันยิงทีละสามนัดทีละสามนัดเหมือน บับเบิลบี โอ้ยรถตำรวจโคตรซิ่งรถตำรวจโคตรซิ่ง ยิงไม่โดนได้ไงวะ มาดิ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 เออ ไปหนึ่ง ไอ้ดีนี่มันวีเสียงเป็นหุ่นยนต์แล้วนะ เขาบอกคือหุ่นยนต์ เออ หลับนี่ออปติมัส อีกตัวนึงอะออปติมัสอีกตัวนึงอะมันมีสองเอ้ยเห็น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 ด้วยเห็นด้วย ขวาขวา ว้า เฮ้ยไม่โดนได้ไง มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ เออ ดีดี มันมาเป็นแก๊งเลยซ้ายซ้ายโอ้หลังเต็มสามเลยโอ้ โหหลังสามเลย โอ้ใส่เกียร์หมาไปแล้ว ติดติดโอเค ฮิวเลือดฮิวเต็มแล้ว โอ้มันมาแล้ว มาดิมาดิไอรอนไฮมาดิมาดิ โอ้โหแจ๊สก็มา ตาควาย enemy down จริงด้วยเราไปเลย อู้ โอ้มัน โอ้ตัวของ Bone Crusher จะตีได้เร็วกว่า แต่ชอบไอ้ Barricade อะมันฆ่าได้เยอะ เอ้ยเดี๋ยว Autobot ไปโอ้โหพี่ไม่เก็บกันเลยเหรอ โอ้มันมีแต่ตัวเก่งๆเหรอตัวเก่ง มาดิไอรอนไฮมาดิ พี่มาผมฆ่าหมดอาค่ะ ไป โอ้โหมันสงสัยคงจะ สงสัยคุณจะชอบฝั่งออโต้บอทมากกว่าชอบฝั่งดี ฝั่งชั่วไม่มีใคร จะเอาเลย โคตรโหดร้ายเอ้ยพี่ โดนฆ่านะโดนฆ่านะ สอยนะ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  ตาย Enemy down ลงมาดิได้จริงก็ลงมาดิไอรอนไฮอย่าคลี่คลาด เฮ้ยในหนังเก่งก็น่าในหนังซ่าน่ะโดน เซนติเนลพรามฆ่าไป โดนทรยศไปในโอ้ย อย่า spoil เยอะเลยอย่า spoil เยอะอ้าว เรา spoil แล้วเราดูมาเยอะแล้ว เฮ้ยคนดูเขาดูไหม เขาจะได้รู้ว่าหนังมันโคตร ปันแค่ไหน เห็นแล้วนะเห็นแล้วนะ อู้ลุมว่ะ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  ลุมบ่อลุมบ่อเออโดนไปหนึ่งโดนบับบีโดนบับบี นี่มันเริ่มเห็นแล้ว โอ้เจสเจสเจส โอ้ยตกใจ โอ้โห Bone Crusher โอ้มันสลอนเลย เออโคตรแม่นอ่ะ เอ้ย นี่พี่ไปฝึก sniper มาจากไหนเนี่ยบริเคต เขาไม่แม่นขนาดนี้ โอ้ยพรามอยู่ไหนอะพรามอยู่ไหนอะตอนนั้นซ่าไม่ใช่เหรอ โอ้เพไม่เป็นไร น้อยแล้วก็ฆ่าได้เยอะแบบ10แบบประมาณหลายคนอยู่ ประมาณ5 คนมั้ยนี่ห้าไม่ใช่5 คนดิห้าหุ่น ห้าตัว ขอ Autobot อ้าย ไม่กดไม่ได้เออ Autobot เฮียแจ๊ส โอ้ยรถไทย เกียร์ แรชเชต บอกว่า โอ้ย โอ้บีนี่เหมาะสมเลยโอ้แซม แซมจะเอาอาวุธจากไหนวะเนี่ย โอ้เนี่ยจริงๆไอ้เจ็ตไฟเนี่ยพี่แกเป็น เจตบิคอนแต่ว่าพี่แก อยากอยู่ออโต้บอทมากกว่า เขาแบบโอ้โหโคตรฮีโร่ วัด พรามแบบตัวเขียว โอ้โห โคตรเท่เวอร์ชัน original รู้เปล่าวะ อันนี้คนละเวอร์ชันปะ ใช่ อันนี้สีน้ำเงินมันดูแจ่มกว่าป่ะ อ๋อตรงไหล่มันมีสีน้ำเงินมาด้วยแทรกมาด้วยแต่อันนี้มัน เวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่ง ไม่รู้ว่าจากภาคไหนนะ อะไรเดี๋ยวนี้สองเคลมเบ็ดอะไร ฮะตัววะน่ะสกายแฟร์ ฮะพี่แกมีเหรอ อ๋อไซส์สเว็บ โดบีใหม่ว่ะ ฟาร์มเงินฟาร์มเงิน เก็บไว้ซื้อ skin บับเบิ้ลบีวะบับเบิ้ลบีมันดูเล่นแบบมันกว่า แล้วมันมือขวาของ ออปติมัสเนี่ย เดี๋ยวไม่น่าเกี่ยวนะ เอ้ย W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 
Outstanding.
Outstanding อู้อ๋อรู้แล้วปืนมาจากไหน เฮ้ย พี่ตัดหน้าเลยเหรอ โอ้แล้วพี่ไม่สนอะไรด้วยนะ โอ้มาดิมาดิ มาเพิ่มเติมเหรอมาเพิ่มเติมเหรอ มาเพิ่มเติมเหรอ บนคอเทอร์โดนไปดิ ไปไล่มันดีกว่า เรามาสายล่าอยู่แล้ว เอ้ย มาแล้ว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  มาแล้ว โรยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่ได้ ไม่ไหวละ เอ้ยไอรอนไฮ
Outstanding.
เออฆ่าไอรอนไฮใช่ไหมแกแค้นเลย เฮ้ย อ๋อคือเราต้องอะไรนะพอหยิบของหยิบอุปกรณ์หรือของ item อะไรพวกนั้นเสร็จปุ๊บ เราต้องแปลงร่างบนรถเลยถึงจะได้ bug แบบนี้โอ้โหโคตรแปลก ถ้าเราหยิบนะ หามันก่อนหามันนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง ไปไหน เออ โคตรบั๊กว่ะ โอ้ยโอ้ยบั๊กบั๊กบั๊กโอเคไป คาละ เออ โหบั๊กจริง โอ้ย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  โอ้ย โหเพื่อน เกิน ตายไปติดไปตั้งแล้ว ว้า โอ้ย เดช โอ้ดี มันจะบั๊กอย่างนี้ไปตลอดเลยเหรอ โคตรยอด บั๊กยอดแย่แห่งปี เฮ้ยเจอ เออโดนโดนโดน เออมาผิดที่แล้วมาผิดที่แล้ว เจอของแท้ไปหน่อย โอ้โหเพื่อน โหดูดิ ถือปืนไปด้วย พร้อมกับอันนี้ พร้อมแบบ โอ้โหย วิโดนโดนโดน damage ด้วย โอ้ยกระเด็น รอบหน้าเราอยากทำ bug แล้ว โอ้เป็น สามารถปรับได้ นะ เฮ้ยอยู่นู้นอยู่นู้นอยู่นู้น อยู่ไหนอยู่ไหนวะ โอ้ อ๋อดิวิ่งมาดิวิ่งมาดิวิ่งมาสิใส่เข้ามาโอ้ยหลังหลังหลัง อ้าค่ะโอเคของคุณมาโบทัชเชอร์ แล้วตัวนิ่งเลยนะตอนตาย เอาใหม่เอาใหม่ มันยังไม่จบสงครามเพียงแค่นี้ โอ้โหโบทัชเชอร์ แต่ถ้าแบบถ้ามีคนกดไลค์ประมาณ ห้าคนขึ้นไปจะทำ part 2ต่อ นะ ก็อาจจะน้อยหน่อยแต่ว่ามันไม่ค่อยมีคนกดไลค์อยู่แล้วคลิปนี้ ก็เลยต้องขอยอดไลค์หน่อย ไหนวะ โอ้เห็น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  I see bro I see พี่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 เออทำไม exceptional โอ้ย เฮ้ยเราเจอเราเจอ เออ แต่ว่า อยู่สักไกลเลยพี่ อยู่สักไกลเลยอ่ะ อือมาดิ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 มาสิ อุ้ยมัน โอ้โหมัน อ้าวคว้าคว้าโอเคบนคัตเชอร์โดนฆ่า ก่อนตายมีคนโดนฆ่า ไม่ตายก่อนแล้วก็มีคนโดนฆ่า เจ๋งที่สุดทางการวิ่งคือโคตร เฮ้ยพี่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  อุ้ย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 มันเล่นแรงมันเล่นแรง มันเล่นของแรงอะมันอยู่สูงซะด้วยแล้วมันอยู่สูงซะด้วย
Damage than is safe.
On damage that freeze
Your systems are
อาค่ะมันก็ทำ damage ให้มันได้อยู่ เสียงหลงเลย ให้มันได้ ปีนอ้าวปีนไม่ได้โหเป็นบาร์บีภาษาอะไรเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไร เหมือนจะชนะ นี่ไอ้รถหายืนแอคเลย ไปเรายืนแอคเลย เราจะทำลูกปกอะไรดี เอาออโต้บอทอยู่แล้วออโต้บอท ไม่เอาเมกาทรอนไม่เอายูนิคอร์นออโต้บอท ไอ้มัน แล้วเราก็เอาอันนี้เป็นลูกปก ผมมันก็มืดเกินปะ คือพี่เคก็แพงเกิน 6,000 อ่ะ แกยังแพง 6,000 จะหาเงินมาจากไหนวะเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้เจอคลิปหน้าบ๊ายบาย
อย่าลืม กดติดตาม sira_studio ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ sira_studio นะครับ
บ๊ายบาย พี่บัสขอลา
Sira Studio ความสุขนั้นรออยู่ที่นี่ เสียงหัวเราะที่แสนเพลิดเพลินใจเธอร้องยินดี เปิดจอแล้วคลิกเข้าไปเนื้อหาที่เธอจะสุขใจ Sira Studio คือความสุขที่เธอตามหา